ก่อนที่นะเรา จะเข้าอกเข้าใจไอ้งานที่ผมออกแบบเป็นงานสร้างชาติไทยมหาอำนาจ นะ ในยุค AI เนี่ย ก็จะต้องรู้ก่อนว่า เราทุกวันนี้ที่เป็นคนไทยอยู่เนี่ย เราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ยังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริง เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาดูผัง ที่สร้างคนไทยตัวจริงอะนะ เมื่อเราเป็นคนไทยตัวจริงแล้วเราจะได้พบประเทศไทยตัวจริงด้วย เพราะขณะนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมและเราก็เป็นคนไทยตัวปลอม เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรียลิตี้ ที่เราไม่รู้ตัว มองไม่ออกเพราะไม่มีหลักวิชานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่ต้อง มาอธิบายในเรื่องที่เราเข้าใจผิดมาตั้ง90ปี สะสมมานานดังนั้นการอธิบายมันอาจจะดู โอ้ซับซ้อน ท่านอาจจะดูแบบมาน่าปวดหัวเหลือเกิน <laughs> แต่ไม่เป็นไร ตามผมมา เหมือนเกาะหลังผมมาขี่หลังผมมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแต่ละบล็อกแต่ละอันแต่ละตอน และอธิบายให้เข้าใจเลยเพราะผมผู้ออกแบบทั้งหมดนั่นเอง นะฮะเอาละเรามาดูเริ่มแรกอันนี้เลยว่าแท้จริง ประเทศไทยเข้าใจผิด ตั้งหลักก็มาผิดตั้งประเทศก็ผิด เพราะเราไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญไม่ได้ใช้ลัทธิประชาธิปไตย เหตุที่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญก็เพราะผู้มายึดอำนาจนะ เขาต้องรีบปกครองเขารีบปกครองเขาไม่มีเวลามารอ10 20 30 ปีเพื่อจะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนและเขาไม่มีความมุ่งหวังจะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชน เขาไม่มีความมุ่งหวังแต่แรกแล้วนะครับเขาต้องการจะมาปกครองประชาชน ประชาชนต้องเข้าใจให้ถูกนะ คณะราษฎรต้องการมาปกครองประชาชนไม่ได้มาสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนนะครับแต่ร.7จะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชน แต่ถูกคณะราษฎรมาชิงก่อน นั่นคือความจริง ก็จึงทำให้ประเทศไทย แล้วอย่างคณะราษฎรไม่มีหลักวิชาที่ถูกไง มันมีแต่ความอยากกระสันอยาก ก็เลยตั้งหลักผิดทำให้ประเทศไทยนะเข้าใจผิดกันไปทั้งประเทศเลยแล้วก็เดินหลงทางกันมาตั้งแต่บัดนั้น จนบัดนี้เป็นเวลา90 ปีเป็นการไร้ค่าเสียเวลา มาเปล่าประโยชน์ ทำให้เป็นชาติ กับเป็นคนถูกปลอมโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับบล็อกนี้เป็นอย่างนี้นะไม่ยากแล้วครับตามผมมาก็จะเข้าใจ แล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆเราเป็นประเทศไทยปลอมแล้วคนไทยปลอมอยู่ ทำอย่างไรจะเป็นคนไทยตัวจริงก็ต้องมาดูผังนี่ไงผังสร้างคนไทยตัวจริง แล้วก็เพื่อที่จะไปพบประเทศไทยตัวจริง นะ ก่อนอื่นต้องสร้างตัวเองให้เป็นคนไทยตัวจริงก่อนแล้วจึงจะพบประเทศไทยตัวจริงนะฮะ ทีนี้เมื่อเรารู้เราเป็นทั้งชาติและคนไทยตัวปลอมก็ทำการปฏิวัติทางใจดีครับ ด้วยการกำหนดทิ้งของเก่าองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ที่เราเรียนรู้มาเข้าใจมาจากอาจารย์ที่ต้องทิ้งไปเลยนะครับเอามาใช้ไม่ได้นะครับ หมดยุคหมดสมัยแล้วท่านต้องเรียนรู้งานของผม เพราะงานผมเป็นงานสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI เป็นเรื่องใหม่ แล้วโลกทั้งใบจะเรียนต่อจากท่านอีกทีนึงเพราะท่านเป็นคนทำให้เกิดขึ้นจริงๆอย่างนี้เขาจะเรียกว่าชาติพัฒนา นะชาติมีการพัฒนาแต่ประเทศไทยเป็นชาติด้อยพัฒนามาตั้ง90ปีเนี่ยเราเป็นประเทศด้อยพัฒนามา90ปีนะ ส่วนประเทศในรุ่นเดียวกันประเทศ อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันนะฮะ เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยนะอเมริกาอย่างเงี้ย เขาเป็นชาติพัฒนากันหมดแล้ว นะ เขาไม่ใช่กำลังพัฒนาและพัฒนาไปแล้วแต่ประเทศไทยด้อยพัฒนาอยู่เนี่ย ก็ต้องปฏิวัติทางใจโดยทิ้งเก่ากำหนดทิ้งของเก่าเลยมันใช้ไม่ได้อย่าเอามาใช้เพราะมันเป็นประเทศด้อยพัฒนาเราไม่ได้เป็นประเทศชาติกำลังพัฒนานะครับไอ้กำลังพัฒนาเราก็หลอกตัวเอง ซึ่งสถานะจริงๆเราคือประเทศด้อยพัฒนา แต่ผมจะพาท่านไปเป็นชาติพัฒนาก้าวล้ำเลยก้าวล้ำนะคือก้าวข้ามทั้งประเทศกำลังพัฒนาและประเทศพัฒนาแล้วอย่างอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนเธอร์แลนด์เนี่ยเราจะก้าวข้ามประเทศพวกนี้ด้วย ไปเป็นชาติล้ำหน้าของโลกเลยนะไปเหนือโลกเลย นี่คือบทบาทตัวตนประเทศไทยที่แท้จริง ท่านต้องทำการปฏิวัติใจตัวเองทิ้งของเก่าพร้อมรับของใหม่ที่ผมจะให้นะครับ โดยการดูคลิป วิดีโอที่ผมทำขึ้นมาดูแล้วก็เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมวิไตยนะครับเพราะฉะนั้นบล็อกอันที่2นี่บล็อกทับ เป็นโสดาบันธรรมวิไตยส่วนบล็อกที่3นี่คือมี2สูตรให้ใช้ เพื่อจะสร้างเหตุการณ์ต่อเวทีโลกนะก็มีสูตร 44 กับ 10 10 สองสูตรนั้นคืออะไรก็คือนี่ไงฮะ สูตรอภิจตุปฏิวัติ4บวก4 4แรกคืออะไร4หลังคืออะไรก็ไปว่าไปดูกันในสูตร ส่วนอภิทศปฏิวัติ10บวก10 10แรกคืออะไร10หลังคืออะไรก็ไปดูกันในสูตร10แรกก็คือปฏิวัติประเทศไทย10แรก10หลังก็คือคนไทยทุกคนมีหน้าที่10อย่างไปหนุนไปช่วยไปเสริมการปฏิวัติ10ของประเทศไทยให้มันเข้าสู่เป้าหมายในระยะ10ปีเพื่อฉลอง100ปีเหมือนในประเทศจีนนั่นแหละคือ2สูตรนี้ นะ ทีนี้ ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปฏิวัติใจแล้วดูคลิปวิดีโอเกิดปัญญาเป็นโสดาบันไตแล้วก็ไปทำเหตุการณ์ให้เกิดต่อเวทีโลกด้วย2สูตรนี้ มันก็จะกลายเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจเองท่านจะกลายเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ ซึ่งจะส่งผลมาทางนี้ ประชาชนไทยมหาอำนาจก็จะไปทำอะไร ถ้ามันมีเลือกตั้ง เกิดขึ้นมาท่านก็จะไปทำปรมาณูโหวตโนเพื่อประกาศจบยุค จบยุคทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นและการเลือกตั้งระดับชาติจบหมดถ้าเขาจัดให้มีเลือกตั้งนะฮะท่านก็ไปทำหรือเลือกตั้งไปแล้วก็เหมือนกัน ก็ประกาศจบยุคอยู่ดี <laughs> นะเรียกว่า ตายเรียบอ่ะไม่มีเหลือของเก่าทิ้งหมดทิ้งต้องให้ทิ้งอ่ะ ทิ้งเก่าจึงจะได้ใหม่ถ้าท่านไม่ทิ้งท่านไม่ได้ใหม่นะครับต้องทิ้ง หมดยุคแล้วอย่ามาใช้มันใช้ไม่ได้มันคนละเวอร์ชันกันอ่ะเหมือนคอมพิวเตอร์อ่ะมันหมดแล้วท่านมาใช้ไม่ได้ ของใหม่ท่านต้องใช้ต้องเวอร์ชันใหม่มันจึงไปด้วยกัน นะคงเข้าใจนะ ทีนี้พอมาถึงนี่ต้องรีบจัดตั้งอะไรจัดตั้งชาย20หญิง20มาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลอยู่2ปี แล้วก็ประกาศรับสมัคร4ภูมิพล นะเพื่อช่วยชาติด่วน นะภูมิพลเนี่ยจะมาฝึกหัดประชาชนนั่นเองภูมิพลเนี่ย4ภูมิพลเนี่ยเป็นการฝึกหัดประชาชนนะครับ ฝึกหัดประชาชนนะครับเป็นคนไทยใหม่นี่เนี่ยท่านจะเป็นคนไทยใหม่ใหม่หมดเลยใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ2ปีเนี่ยฝึกหัดประชาชนอีก10ปีนั้น บริหารประเทศไป10ปี เป็น เป็นต้นแบบให้กับโลกได้เห็นพอโลกเขาเห็นประเทศไทยผ่าน12ปีแล้วโอ้คราวนี้เขาจะตามประเทศไทยแล้ว แต่ประเทศไทยต้องนำเข้าไปก่อน12ปีครับอันเนี้ย เสร็จแล้วมันจะทำให้ท่านเป็นอะไร เป็นกษัตริย์องค์น้อยเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นประชาไทยมหาอำนาจสามชื่อนี้คืออันเดียวกันตำแหน่งเดียวกันแต่มันเรียกคนละชื่อก็เพราะว่า ไอ้กษัตริย์องค์น้อยเนี่ยเรียกแบบอะไรอ่ะ คือท่านเป็นเหมือนกษัตริย์อะ ดูแลตำบลอำเภอจังหวัดอย่างเงี้ยนะกษัตริย์องค์น้อย คือคนหนึ่งก็หนึ่งอันนะอย่างประเทศมี50ล้านคนก็เป็น1ใน50ล้านนะ ส่วนประมุขฝ่ายปกครองคือท่าน ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองประมุขฝ่ายปกครองนะเป็นประมุข แต่ไม่ได้เป็นกษัตริย์อันนี้เป็นกษัตริย์องค์น้อยประมุขนี่ไม่ได้เป็นประมุขประเทศนะ ประมุขประเทศคือร10มีพระองค์เดียวแต่ประมุขฝ่ายปกครองเนี่ยมี50ล้านคน เนี่ย นะก็เหมือนกษัตริย์องค์น้อยนั่นเลยมันอันเดียวกันนี่แหละแต่เรียก ได้3ชื่อ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกประชาชนไทยมหาอำนาจ นะซึ่งจะเป็นผู้ โหวตบริหารประเทศไปตลอดชีวิตเนี่ยประชาชนไทยมหาอำนาจสามอันนี้เรียกได้3อย่าง นะครับ แล้วแต่จะเรียกแบบไหนเรียกแบบ ทางการเมืองก็เรียกประมุขฝ่ายปกครองเรียกแบบ ประชาชนทั่วไปก็เรียกประชาชนไทยมหาอำนาจ เรียกกันเองก็เรียกว่าเป็นคนไทยตัวจริง เป็นผู้ที่ปกครองชาติเองเนี่ยคนไทยจริง เรียกได้ตามชื่ออย่างเรานี่นะฮะ เมื่อเรียกแล้วก็เป็นแล้วก็กลายเข้าโกเนี่ยเป้าหมายของประเทศไทยเป็นอย่างนี้ นะ อ๋อคงจะบล็อกนี้ไม่ยากนะเนี่ยผังคนไทยจริงๆทำยังไง ท่านก็ต้องรู้ก่อนว่าประเทศไทยเขาจะผิดนะเดินหลงทางมา90 ปีต้องทิ้งนะ เพื่อที่ไปเป็นชาติไทยใหม่นะต้องทิ้งประเทศไทยตัวปลอมทั้งสองกันทั้งตัวชาติและตัวคนไทยนะครับ ด้วยการปฏิวัติทางใจที่ของเก่าจึงจะได้ใหม่มันทำให้ชาติเกิดการพัฒนาไง ทีนี้มันจะพัฒนาได้จริงก็ต้องดูคลิปให้เกิดให้เข้าใจก่อนให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรเมื่อปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรก็ไปแสดงออก4เหตุการณ์ต่อเวทีโลก ด้วยสองสูตรนี้ สองสูตรนี้ก็จะพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจใหม่แล้วประชาชนก็จะกลายเป็นประชาชนมหาอำนาจเนี่ยฮะ เมื่อประชาชนมหาอำนาจแล้วก็สั่ง ทุกอย่างหมดเลยเขาจัดให้เลือกตั้งเหรอฉันไปทำปริโหวตโนซะเลยเพราะฉันเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจแล้วไง <laughs> ฉันไม่ให้พวกเธอเป็นอำนาจแล้วอำนาจของรัฐฉันเอามาใช้เองมันเป็นอำนาจของฉันเองฉันไม่ยกให้พวกเธอแล้วเพราะนั้นก็ไปทำปริโหวตโนก็จบยุคแค่นั้นเอง ไม่มีสิทธิ์มาโอดโดยพรรคการเมืองทั้งหลายสสไม่มีสิทธิ์มาโอดเลย เสร็จแล้วก็รีบจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลดูแลประเทศไป2 ปีทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศช่วงเปลี่ยนถ่ายก็2 ปีก็ฝึกหัดคนไทยนี่ไงให้เป็นคนไทยใหม่ นะคนไทยจะได้เรียนทุกวันวันละ2 ชั่วโมงเมื่อฝึกหัด2 ปีเป็นคนไทยใหม่แล้วหรือ10ผ่าน10 ปีเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งนี้ นะเนี่ยนะหรือ พอ2 ปีปีที่3เป็นเลยก็ได้นะแต่เราให้ท่านทดลองไปถึง10 ปีอ่ะเพื่อความชัวร์ นะเนี่ย นะในระดับการเปลี่ยนยุคเป็นสมัยต้องใช้10 ปีนะจึงจะเห็นว่าโอ้เปลี่ยนยุคกัน work ว่างั้นเถอะนะครับเอาละผังนี้คงเข้าใจนะครับ